สวัสดีครับ ผม PjMok Channel ท่านผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยเกิดมาล้วนมีความฝันเป็นของตัวเองฮะ ไม่มีใครหรอกครับที่เกิดมาแล้วไม่มีจุดหมายปลายทาง ไม่มีความฝันไม่มีอะไรเลย ส่วนใหญ่ครับก็ต้องฝัน แล้วก็ต้องพยายามทำทุกอย่างฮะเพื่อให้ฝันนั้นกลายเป็นจริงแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าบางอย่างอ่ะการที่เราจะได้อะไรบางอย่างมานั้น มันจะต้องแลกกับการที่เราจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไป บางคนฮะสูญเสียแค่เล็กน้อย แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าบางคนนั้นสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่แทบจะเรียกได้ว่าหดหู่แล้วก็เศร้าใจเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ครับ เรื่องราววันนี้ฮะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักชื่อนี้กันเป็นอย่างดี เธอมีชื่อว่าอองซานซูจีฮะอองซานซูจีนะครับเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ที่เมืองย่างกุ้ง ประเทศพม่า หรือว่าเมียนมานั่นแหละ โดยอองซานซูจีนะครับมีคุณพ่อ ซึ่งพ่อของเธอนะครับชื่อว่านายพลอองซาน ซึ่งนายพลอองซานหรือว่าคุณพ่อของอองซานซูจีนะครับได้รับการสนับสนุนจากประเทศญี่ปุ่น ให้เป็นบุคคลสำคัญฮะเนื่องจากว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยได้ช่วยเหลือญี่ปุ่นฮะให้ยึดพม่าจากสหราชอาณาจักรในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองได้สำเร็จ ซึ่งการสนับสนุนที่ว่านี้ก็คือการแต่งตั้งให้พ่อของอองซานซูจีเนี่ยนะฮะกลายเป็นนายกรัฐมนตรี แต่การได้เป็นฮะก็ไม่ได้สวยงามเสมอไป เพราะว่าในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะฮะคุณพ่อของอองซานซูจีหรือว่านายพลอองซานฮะถูกลอบสังหาร ซึ่งตอนนั้นเองนะครับอองซานซูจีอ่ะเธอมีอายุเพียงแค่ สอง ขวบเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับเมื่อคุณพ่อตายปุ๊บเนี่ยก็เหลือแค่คุณแม่ฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยมีชื่อว่าดอคินจี้และครอบครัวของอองซานซูจีฮะก็จะมีพ่อมีแม่ แล้วก็มีพี่ชายอีกสองคนฮะแล้วก็รวมเธอเข้าไปด้วยสรุปแล้วครอบครัวนี้นะฮะมีครอบครัวทั้งหมด ห้า คนด้วยกัน ซึ่งหลังจากที่คุณพ่อตายนะครับคุณแม่ก็ต้องเข้ามารับภาระในการดูแลลูกๆทั้งหมด ซึ่งผ่านไปไม่นานฮะปรากฏว่าพี่ชายคนรองของเธอฮะหรือว่าคนกลางเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เนื่องจากว่าไปเล่นน้ำแล้วก็จมน้ำบริเวณบ้านพักของตัวเองนั่นแหละ ทีนี้ฮะจาก ห้า คนน่ะตายไปสองก็เหลือ สาม คน ซึ่งชีวิตก็เริ่มที่จะแย่ลงนะฮะเพราะว่าปกติแล้วพ่อเป็นคนหาเงิน สุดท้ายแม่ก็ต้องมารับภาระตรงนี้แทน แต่ว่าโชคดีฮะเนื่องจากว่าเครือข่ายของคุณพ่อนั้นยังคอยช่วยเหลืออยู่ ยังคอยให้ความสนับสนุนกับชีวิตของอองซานอยู่ ทุกคนก็เลยมีชีวิตที่ยังไม่แย่เท่าไหร่นักนะฮะ ต่อมาฮะในปี สองพันห้าร้อยสาม ครับคุณแม่เนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งทูตพม่าประจำประเทศอินเดีย ซึ่งอองซานซูจีฮะถูกส่งให้ไปเรียนต่อที่โรงเรียนมัธยม และศึกษาต่อในวิทยาลัยสตรีศรีรามนะครับที่นิวเดลีและเธอฮะก็ศึกษาเรียนต่อระดับปริญญาตรีครับสาขาเศรษฐศาสตร์การเมือง แล้วก็ move on ฮะไปเรียนที่สหราชอาณาจักรเกี่ยวกับการเมืองเศรษฐศาสตร์ และในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบ ครับระหว่างที่อองซานซูจีกำลังศึกษาเรียนต่ออยู่นั้น เธอได้พบความรักครับกับไมเคิลอาริสนักศึกษา สาขาอารยธรรมทิเบต เอาง่ายๆคือระหว่างไปเรียนต่อเมืองนอกนั้นเธอก็เจอแฟนฮะ ชื่อไมเคิลอลิส ซึ่งเรียนไปเรียนมาก็จบฮะ และปีเดียวกันกับที่อองซานซูจีเรียนจบ ปรากฏว่าปีนั้นเองฮะ คุณแม่ของเขาก็หมดวาระในการดำรงตำแหน่งทูตประจำประเทศอินเดีย และต้องย้ายกลับไปอยู่ที่ย่างกุ้งประเทศพม่า ตอนนั้นเองครับอองซานซูจีเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าอาจจะย้ายกลับไปอยู่กับแม่ แต่ปรากฏว่าเพื่อนพ่อฮะหรือว่านายอู่ท่านได้ชวนอองซานซูจีฮะให้ไปทำงานที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา โดยให้เธอฮะไปดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยเลขานุการในคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านการตั้งคำถามงบประมาณ และสำนักงานของเลขาธิการครับของสหประชาชาตินั่นแหละ เวลาผ่านไปฮะจนถึงช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า อองซานซูจีฮะได้แต่งงานกับไมเคิลอลิส และก็ย้ายฮะตัวเองไปอยู่ที่บ้านของสามีฮะ ซึ่งสามีของเธอครับอยู่ที่ราชอาณาจักรภูฏาน ซึ่งเอาละฮะอองซานซูจีเนี่ยก็ย้ายไปอยู่กับแฟนที่นั่น และเธอฮะก็ได้งานทำที่กระทรวงต่างประเทศของภูฏานนั่นแหละ โดยที่ไมเคิลฮะรับตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายการแปลรวมทั้งสอนหนังสือครับให้กับสมาชิกราชวงศ์แห่งภูฏานซะด้วย แต่ว่าอยู่ได้ประมาณสัก สามถึงสี่ ปีได้ครับ ทั้งสองเนี่ยก็ย้ายกลับไปที่กรุงลอนดอน และสามีฮะก็ได้รับงานใหม่ก็คือ เป็นอาจารย์ผู้สอนในมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ส่วนอองซานซูจีฮะท้องแล้วก็มีลูกคนแรก ซึ่งลูกคนแรกนะฮะชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ และต่อมาอีก สี่ ปีให้หลังฮะเธอก็มีลูกคนที่ สอง ชื่อว่าคิม สรุปแล้วนะครับก็คืออองซานซูจีกับไมเคิลเนี่ยก็ใช้เวลาในการดูแลลูกสองคนนี้อย่างดีเลย ก็ในช่วงเวลาที่สองคนนี้กำลังดูแลลูกนะครับอองซานซูจีเองเนี่ยก็ใช้เวลาบางส่วนในการเขียนหนังสือเกี่ยวกับพ่อของตัวเอง หรือว่านายพลอองซาน ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เธอเขียนนั้นเธอบอกว่าเป็นการรวบรวมความทรงจำทั้งหมดฮะแล้วก็มาเขียนโดยไม่ได้ใช้เกี่ยวกับหลักฐานใดๆเลย นึกอะไรได้ก็เขียนแบบนั้นลงไปฮะซึ่งอย่างไรก็ตามครับในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อองซานซูจีกับไมเคิลหรือว่าสามีนะฮะจะต้องแยกกันอยู่ระยะหนึ่งเนื่องจากว่าทั้งสองเนี่ยได้รับทุนการศึกษาครับให้ไปศึกษาเรียนต่อ ซึ่งบอกตรงนี้นะครับว่าสามีไปอีกที่หนึ่งอองซานซูจีก็ไปอีกที่หนึ่งคำถามคืออ้าวแล้วลูกเอายังไงต่อ สรุปก็คือฝ่ายสามีฮะเอาลูกไปเลี้ยงหนึ่งคน และฝ่ายอองซานซูจีครับก็เอาลูกไปเลี้ยงอีกหนึ่งคน ซึ่งสามีของเธอครับได้ไปเรียนต่อที่ประเทศอินเดีย ส่วนอองซานซูจีฮะได้ไปศึกษาเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่น และเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานครับทั้งสองนั้นก็หาช่องทางครับในการกลับมาศึกษาเรียนต่อด้วยกัน สุดท้ายฮะทั้งสองคนเนี่ยได้กลับมาเรียนต่อด้วยกันอีกครั้งหนึ่งที่ซิมลาประเทศอินเดียฮะซึ่งเรียนไปเรียนมาฮะก็ย้ายกลับไปที่ลอนดอนอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวในคดีที่ตัวเองชื่นชอบครับที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดประเทศอังกฤษนั่นแหละ ต้องบอกเลยนะครับว่าชีวิตเนี่ยก็คือตั้งแต่เด็กอองซานซูจีเนี่ยนะฮะได้ไปหลายประเทศมากๆ ชีวิตเนี่ยคือดีมากและปังมากเลยนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะในเมื่อชีวิตเขาดีอยู่แล้วอะทำไมในข่าวมันดูเลวร้ายดูหดหู่จังเลย ฟังต่อนะฮะเมื่อประมาณเดือนมีนาคมนะครับปี สองพัน พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อองซานซูจีฮะในวัยประมาณ สี่สิบสาม ปี ได้เดินทางกลับไปที่ย่างกุ้งประเทศพม่าเพื่อไปเยี่ยมคุณแม่ครับเนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยป่วยบวกกับตอนที่กลับมานะฮะตอนนั้นพม่าเองก็เจอกับเรื่องราวทางการเมืองค่อนข้างรุนแรงครับเศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วก็มีการประท้วงให้ผู้นำลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากว่าผู้นำคนนี้เนี่ยอยู่มานานมากกว่า ยี่สิบหก ปีแล้วซึ่งอย่างว่าเลยครับพอเรามีปัญหาการเมืองเนี่ยมันก็จะต้องมีฝ่ายที่เรียกร้องกับฝ่ายที่ต่อต้านการเรียกร้องใช่ครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่ฮะออกมาซัดกันอย่างนัวเนียอย่าลืมนะครับว่าพ่อของอองซานซูจีเนี่ยเขาเป็นนายพลมาก่อนแล้วก็เป็นนายกมาก่อนด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นครับอองซานซูจีเนี่ยเธอบอกว่าจริงๆอ่ะเธอไม่ต้องทำอะไรก็ได้อยู่เฉยๆก็ได้แต่ว่าในช่วงนั้นฮะมีประชาชนจำนวนมากออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยและเธอฮะในฐานะของลูกสาวอดีตนายกรัฐมนตรีเธอจึงรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนั่นคือการเข้าร่วมเรียกร้องประชาธิปไตยด้วยฮะแล้วก็ในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยย่างกุ้งกับประชาชนบางส่วนนะครับได้เข้าไปทำลายร้านค้าแห่งหนึ่งมันเกิดการซัดกันอย่างนัวเนียครับระหว่างฝ่ายรัฐบาลตำรวจนักศึกษาเหมือนในข่าวแถวบ้านเราเลยครับคล้ายๆกันแต่ว่ารอบนั้นนะคือหนักมากๆว่ากันว่านับแสนคนก็ว่าได้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยมันอยู่ในวงแคบหรือว่าแค่ในเมืองเท่านั้นแต่ว่าตอนหลังครับมันขยับออกไปเรื่อยๆไปถึงชานเมืองหรือว่าต่างจังหวัดเลยทีเดียวคือเรื่องราวนี้คือใหญ่โตจริงๆเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งต่อมาในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะอองซานซูจีเนี่ยเธอได้เข้าร่วมการชุมนุมโดยการขึ้นปราศัยเลยฮะซึ่งการปราศัยครั้งนั้นนะครับก็มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาร่วมชุมนุมซึ่งพวกเขานะครับไปชุมนุมกันที่บริเวณเจดีย์ชเวดากองในย่างกุ้งนั่นแหละโดยอองซานซูจีครับออกมาเรียกร้องให้มีการจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยแต่ทว่าไม่เป็นผลครับเนื่องจากว่าผู้นำทหารครับกลับทำตรงกันข้ามนั่นคือการจัดตั้งสภาฟื้นฟูกฎระเบียบแห่งรัฐจัดตั้งไม่พอนะครับได้ประกาศจับกลุ่มผู้ชุมนุมและผู้ต่อต้านรวมถึงการปราบปรามทุกรูปแบบฮะซึ่งต่อมาในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยอองซานซูจีฮะเธอได้ร่วมการจัดตั้งพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยเกิดขึ้นหรือว่าพรรค เอ็น แอล ดี และเธอฮะได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการของพรรคนี่แหละครับมันคือจุดเริ่มต้นของอองซานซูจีครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองเลยก็ว่าได้ก็แล้วแต่ครับเนื่องจากว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยป่วยมาอย่างยาวนานมากหลังจากที่ย้ายกลับมาจากอินเดียใช่เลยครับหลังจากอองซานซูจีได้รับคัดเลือกให้เป็นเลขาธิการของพรรคนะครับปรากฏว่าแม่ของเธอก็เสียชีวิตลงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ฮะซึ่งหลังจากที่เธอฮะได้ move ชีวิตตัวเองครับมายุ่งกับชีวิตการเมืองเนี่ยปรากฏว่าเธอฮะก็เคลื่อนเหมือนกับเรื่องราวการเมืองสารพัดสุดท้ายครับรัฐบาลภายใต้กฎอัยการศึกได้สั่งกักบริเวณอองซานซูจีครับโดยให้อยู่ในบ้าน เป็นเวลา สาม ปี ตอนแรกบอก สาม ปีนะครับ ไปไปมามาครับ เปลี่ยนเป็น หก ปี โดยสมาชิกของพรรคที่เหลือครับ ให้ไปขังไว้ที่คุกที่มีชื่อว่าอินเซ้ง ซึ่งตอนนั้นครับ อองซานซูจีเนี่ยเธอค่อนข้างจะคิดมากเลยทีเดียวครับ แล้วก็พยายามประท้วงทุกอย่าง เช่น ประท้วงโดยการอดอาหาร เพื่อเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับ ปล่อยสมาชิกของพรรคออกมา ในช่วงเวลาเดียวกันครับ สามีและลูกๆครับก็บินมาจากต่างประเทศเพื่อที่จะมาอยู่กับเธอ และให้กำลังใจกับเธอ อย่างไรก็ตามครับรัฐบาลเองเนี่ยก็ประกาศสัญญาว่าจะดูแลสมาชิกของพรรคของเธอให้เป็นอย่างดี เวลาผ่านไปเกือบหนึ่งปีครับหลังจากที่เธอนั้นถูกขังอยู่ในบ้านพรรค NLD ของเธอฮะก็ยังเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเมืองข้างนอกอยู่เหมือนเดิม จนกระทั่งถึงวันเลือกตั้งครับปรากฏว่าพรรค NLD ของเธอนั้นก็ชนะการเลือกตั้งแบบขาดลอยเลยก็ว่าได้ฮะซึ่งพอชนะแล้วเนี่ยทางรัฐบาลครับจะมีการถ่ายโอนอำนาจให้กับอองซานซูจี แต่มีข้อแม้ฮะบอกว่าถ้าอองซานซูจีเนี่ยมีอำนาจแล้ว ขอให้อองซานซูจีครับยุติบทบาทเกี่ยวกับเรื่องการปลุกระดมทางการเมือง แต่ว่าอองซานซูจีครับเธอปฏิเสธและไม่เอาสักอย่างเลยท้ายครับทางการเนี่ยจึงมีคำสั่งครับให้ยืดเวลาการกักตัวเธอฮะจาก สาม ปีให้กลายเป็น ห้า ปี และตอนหลังครับเพิ่มอีก หนึ่ง ปีกลายเป็น หก ปีฮะเพียงแค่ไม่รับเงื่อนไขแค่นี้ถูกกักอีก หก ปีคุณพระคุณเจ้านานจริงอะไรจริงนะฮะว่าไปเนี่ยซึ่งต่อมานะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับประเทศโนเวย์ได้ประกาศชื่ออองซานซูจีครับให้เป็นผู้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพครับแต่ว่าอองซานซูจีครับไปรับไม่ได้ เนื่องจากว่าถูกกักบริเวณอยู่จึงส่งสามีหรือว่าไมเคิลนะครับไปรับแทนพร้อมกับเรียกร้องครับให้ต่างประเทศนั้นเข้ามาช่วยเหลือ และเมื่อเวลาครับผ่านไปอีก สี่ ปี หรือว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อองซานซูจีครับเธอได้ประกาศออกสื่อฮะทั้งในและต่างประเทศ โดยเธอครับบอกว่าจะมอบเงินจำนวน หนึ่งจุดสาม ล้านเหรียญให้กับรัฐบาลครับเพื่อให้รัฐบาลครับนำเงินส่วนนี้ไปบำรุงเรื่องของสุขภาพของประชาชน และเรื่องของการศึกษาและอย่างว่าแหละครับประกาศออกสื่อทั้งในและก็ต่างประเทศอารมณ์เหมือนกับการอวยรัฐบาลอะสุดท้ายฮะเธอจึงได้รับอิสรภาพจากการถูกกักบริเวณ ซึ่งพอเธอออกมานะครับเธอก็ยังเคลื่อนไหวเรื่องของการเมืองอีก เช่นกันไปปราศัยตรงนั้นตรงนี้ รวมทั้งไปหาเสียงด้วย ซึ่งอย่างว่านะครับเป็นนักการเมืองเนี่ยก็ต้องมีคนรักแล้วก็ต้องมีคนที่ไม่รักจริงไหมทุกครั้งที่ไปตามแต่ละที่ครับก็จะมีคนที่ออกมาต้อนรับและคนที่ออกมาด่าออกมาทำร้ายด้วยการขว้างก้อนหินใส่อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเธอจะไปไหนก็แล้วแต่เธอฮะจะมีพวกเจ้าที่ตามติดชีวิตของเธอตลอดเวลา ซึ่งเธอฮะเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อบางสำนักนะครับเธอบอกว่าเหมือนกับโดนคุกคามอ่ะเพราะว่าโดนติดตามไงอย่างไรก็ตามครับอองซานซูจีเนี่ยเธอก็พยายามใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ครับเพื่อกดดันรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการเขียนจดหมายเขียนหนังสือบันทึกวิดีโอเทปเพื่อเรียกร้องและสร้างแรงกดดันให้กับรัฐบาลพม่าครับซึ่งสื่อที่ว่านี้นะครับไม่ใช่สื่อในประเทศอย่างเดียวเพราะว่าเธอฮะเน้นสื่อของต่างประเทศแบบเน้นๆเลยหรือว่าเน้นแบบพิเศษเลยก็ว่าได้ฮะโดยเฉพาะสมาคมโลกเธอชอบมากเลยซึ่งช่วงปี สองพัน พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับช่วงเดือนกรกฎาคมอองซานซูจีครับมี plan จะไปพบปะสมาชิกของพรรคสันนิบาตหรือว่าพรรค NLD และมีการแจ้งสื่อต่างประเทศครับให้มาทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเธอซึ่งเธอครับถูกสกัดมาให้พบปะกับสมาชิกของพรรคแล้วก็เผชิญหน้ากับตำรวจครับรวมถึงเจ้าที่ของรัฐด้วยเธอฮะพยายามประท้วงโดยการนั่งอยู่ในรถยนต์ของตัวเองโดยใช้เวลาประท้วงไปเกือบๆถึงหกวันฮะจนอาหารหมดทุกอย่างเธอจึงถอยทัพกลับไปตั้งหลักใหม่ฮะแต่ผ่านไปอีกสองปีครับในวันที่ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ อองซานซูจีกับพรรคพวกครับได้เดินทางไปทำกิจกรรมการเมืองครับแต่ว่าถูกสกัดไม่ให้ออกจากเมืองย่างกุ้งเนื่องจากว่าตำรวจครับอ้างว่ามีฝูงชนกลุ่มหนึ่งรอดักทำร้ายอองซานซูจีอยู่ตำรวจเลยไม่ให้ไปครับแต่ว่าอองซานซูจีครับเธอบอกว่าฉันไม่กลัวและยืนยันที่จะไปสรุปแล้วนะครับอองซานซูจีเนี่ยเธอเผชิญหน้ากับตำรวจแทนครับซึ่งใช้ระยะเวลาเกือบเก้าวันเต็มๆสุดท้ายครับไม่ไหวถอยทัพกลับเธอเลยกลับไปอยู่ที่บ้านครับและรัฐบาลครับก็ได้ส่งหน่วยรักษาความปลอดภัยพิเศษไปควบคุมตัวเธอที่บ้านพักพร้อมกับวางเจ้าที่ตำรวจจำนวนมากเพื่อควบคุมจุดต่างๆของบ้านอองซานซูจีฮะซึ่งพอเข้าบ้านได้ไม่นานครับปรากฏว่าอองซานซูจีครับเธอเนี่ยถูกสั่งกักบริเวณอีกแล้วซึ่งเป็นครั้งที่สองด้วยเป็นระยะเวลาสิบแปดเดือนเนื่องจากรัฐบาลมองว่าอองซานซูจีครับเธอเนี่ยไปปลุกระดมมวลชนให้ประชาชนครับลุกฮือขึ้นมาเพื่อล้มรัฐบาลซึ่งเขาไม่ชอบเขาก็เลยกักเลยครับเป็นระยะเวลาสิบแปดเดือนเต็มๆก็ประมาณปีกว่าๆเนาะซึ่งผ่านไปอีกสามปีครับอองซานซูจีเธอถูกปล่อยตัวอีกครั้งและอองซานซูจีครับเธอก็ได้ไปเยือนพี่น้องประชาชนในเมืองเดพายินฮะทางตอนเหนือของประเทศพม่าซึ่งการไปครั้งนั้นครับทำให้มีประชาชนออกเป็นสองส่วนครับระหว่างคนที่ชอบอองซานซูจีกับคนที่ไม่ชอบอองซานซูจีครับทั้งสองฝั่งนี้ออกมาซัดกันครับสรุปแล้วเป็นเรื่องขึ้นมาอีกใช่แหละครับอองซานซูจีครับเธอถูกรัฐบาลครับประกาศกักขังบริเวณอีกแล้วเป็นครั้งที่สามครับและในระหว่างที่อองซานซูจีครับเธอถูกสั่งกักบริเวณอยู่นั้นปรากฏว่ามีชาวต่างชาติคนหนึ่งฮะชื่อว่าจอห์นยอตทอลได้ว่ายน้ำไปหาอองซานซูจีที่บ้านครับและถูกจับได้เป็นเรื่องอีกสิครับทีนี้และทางรัฐบาลนะครับก็เพิ่มโทษให้เธอเข้าไปอีกแต่ว่าการเพิ่มโทษครั้งนั้นนะครับกลับกลายเป็นว่าข่าวนี้ครับโด่งดังไปทั่วโลกรัฐบาลพม่าครับถูกวิจารณ์อย่างหนักหลายประเทศมารุมด่าเลยก็ว่าได้ฮะเรื่องราวผ่านไปฮะจนถึงช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาสมัยนั้นหรือว่าบารักโอบามาครับได้ขอให้ผู้นำพม่าครับปล่อยตัวนักโทษการเมืองทั้งหมดรวมทั้งอองซานซูจีแต่ทว่าพม่ากลับไม่ยอมรับคำขอร้องดังกล่าวครับเอาง่ายๆคือปฏิเสธนั่นแหละแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จนกระทั่งเวลาผ่านไปอีกหนึ่งปีครับวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อองซานซูจีครับเธอได้รับการปล่อยตัวจากรัฐบาลพม่าอีกครั้งหนึ่งและในปีเดียวกันครับเธอได้พบกับลูกชายคนเล็กเป็นครั้งแรกที่สนามบินมิงกลาดงฮะทั้งสองครับได้ไปเยี่ยมที่มหาเจดีย์ชเวดากองและในช่วงเดือนพฤษภาคมครับปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบห้า อองซานซูจีครับเธอได้เดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งแรกหลังจากที่เธอครับถูกกักบริเวณเป็นระยะเวลาหลายสิบปีด้วยกันโดยเธอครับได้บินไปประชุมเกี่ยวกับสภาเศรษฐกิจของโลกที่ประเทศไทยนี่แหละฮะรวมทั้งอองซานซูจีครับเธอยังได้เดินทางไปพบกับพี่น้องชาวพม่าที่บริเวณจังหวัดสมุทรสาครเพื่อรับทราบปัญหาต่างๆแล้วก็ให้กำลังใจชาวพม่าอีกด้วยฮะรวมทั้งเธอฮะยังได้ไปเยี่ยมเยือนครับที่บริเวณแถบยุโรปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประเทศนอร์เวย์ประเทศไอร์แลนด์ประเทศอังกฤษประเทศฝรั่งเศสเพื่อไปรับรางวัลรวมทั้งไปกล่าวสุนทรพจน์ซึ่งการไปแต่ละที่ไปแต่ละครั้งนะครับก็จะมีการถูกสัมภาษณ์จากหลายสื่อสำนักทั่วโลกซึ่งบางเรื่องเธอก็ตอบบางเรื่องเธอก็ไม่ตอบนะครับเพราะเหตุผลทางการเมืองนี่แหละฮะอย่างที่ว่าแหละครับการที่เรามีความฝันอะไรบางอย่างหรือว่าต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างบางเรื่องฮะจะต้องแลกกับการที่เราจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปอย่างเช่นอองซานซูจีครับที่เธอนั้นต้องเสียไปกับเวลาจำนวนมากในการถูกกักบริเวณครับที่สำคัญครับเธอต้องสูญเสียไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณพ่อทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่เธอนั้นไม่อยากให้มันเกิดขึ้นด้วยซ้ำแต่อย่างว่าแหละครับในเมื่อชีวิตต้องก้าวไปข้างหน้าฉะนั้นก็ต้องก้าวต่อไปกันครับหวังว่าเรื่องราวนี้นะฮะจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจและก็แรงจูงใจในการสร้างความอดทนแล้วก็หลายๆอย่างด้วยกันนะฮะเอาเป็นว่าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามรวมถึงกด See First ให้กับหมอด้วยแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า